เป็นหยังคือต้องใส่บักเขือ
เอา เราใส่บักเขือนี่มันสิตัดกันเด้บักเขือคืน มันเฮ็ดให้เทานี่บ่ฝาด เทามันฝาด มันมีรสฝาดเขาเจ้าว่า
มันเป็นรสแนวใด มันหวานเค็มบ่
มันก็บ่ฮู้แหล้ว มันบ่ได้กินในดอกมันจักเที่ยเว้ย มีแต่ใส่เครื่องปรุงแหม ใส่เครื่องลาบเครื่องก้อยเฮาเด้ ใส่ข้าวคั่วหัวหอม โอ้ย หอม
กินแล้วมันอุ่นท้องบ่นี่
กินแล้วก็บ่อุ่นท้องปานใดแล้ว
เอามาเฮ็ดหยังบัด เอามากิน
มันก็กินแล้วเข้าอยู่เด้
<laughs>
มันแล้วแต่ผู้มัก
แนวมีเลือดเขาบ่กินเด้อ
เออ กูกินแซ่บ แซ่บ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 